สวัสดีค่ะ พบกับคำเงินฟาร์ม Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะจะพามาดูนะ เห็นไหมในคลิป เราฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ ให้กับรถทุกคันที่จะเข้าไปในฟาร์มนะคะ เราจำกัดด้วยนะคะว่าอันไหนที่ควรจะเอาเข้าไปในฟาร์ม เช่นรถขนอาหารหมูอันนี้จำเป็นนะ เราจำเป็นมากเลย แต่ว่าที่ไว้อาหารเราจะอยู่รอบๆด้านนอกอะค่ะ ไม่ได้เข้าไปแบบนั้นเนาะ แค่ขับรถผ่านเฉยๆ แต่ก็ต้องใช้ ยาฆ่าเชื้อนะคะ ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ ที่เราใช้จะใช้แบบที่มันฆ่าพวกไข้หวัด ไวรัสไข้หวัดนกได้ด้วยนะ แต่ว่าไม่รู้ว่า จะฆ่าไวรัส ASF ได้หรือเปล่านะ แต่ก็แบบ ทำที่เราทำได้ค่ะ ป้องกัน ที่เราทำได้เนาะ Biosecurity นะ ตอนนี้ก็ ตัวใครตัวมันค่ะ ทำอะไรได้ก็ควรทำนะ อันนี้เรามีทางเข้าออกทางเดียวนะคะ ก็เลยแบบง่ายหน่อย แล้วก็อยู่ห่างไกลผู้คนด้วยนะคะ ฟาร์มเราก็เลยแบบนี้ ด้านหน้าเนี่ยเราจะฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อทุกวันเลยค่ะ วันละ2รอบเลย เพราะว่ามันเป็นแบบ ด้านหน้ามันเป็นคนมาซื้อของอะค่ะ มันก็เลยแบบมีคนเยอะหน่อย นี่พอฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วนะ เราก็พักรถก่อนนะ อย่างที่บอก 30 นาทีนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปในฟาร์ม เนี่ยคนมาส่งอาหารเขารู้ดีค่ะ ว่าต้องทำแบบไหน วางสเปรย์ไว้ ก็ หยิบมาใช้ได้เลย รถทุกคันนะคะ รวมถึงรถตัวเองด้วยนะ มาจากข้างนอกแล้วก็ต้องฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อทุกครั้งนะคะ ทุกคันนะ มอเตอร์ไซค์ซาเล้งนะ แบบนี้นะ แล้วก็พักรถก่อนนะคะ ที่เราใช้จะเป็นยาฆ่าเชื้อไบโอสต็อปนะ แต่ใช้แบบเข้มข้นหน่อยนะคะ ใช้ มากกว่าปกติที่มันเขียนไว้ในฉลากอะนะ <laughs> เพื่อความเข้มข้นนะ นี่แค่โชว์ให้ดูค่ะว่าฟาร์มเราทำแบบไหนนะ ไม่ อย่างกับแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ไม่ควร ปล่อยผ่านนะ นี่ ได้ยินข่าวใกล้มาถึงแล้วนะคะ กลัวมากเลยนอนไม่หลับช่วงนี้นะ กลัวโรคเข้าฟาร์มกำลังหาแผนสำรองอยู่ เราก็ทำได้เท่าที่เราทำได้ค่ะ ตามงบประมาณเนาะ <laughs> รองเท้าบูทก็เปลี่ยนด้วยนะคะ เสื้อผ้าก่อนจะเข้าฟาร์ม ไม่นำอาหารเข้าไปกินในฟาร์มด้วยนะคะ
Today I have clip this farm.
พวกหมูตลาดนัดอะไรเงี้ย งดได้ควรงดเนาะ สิ่งแปลกปลอมต่างๆค่ะ ไม่ควรนำเข้าฟาร์มนะคะ คนมันมากับคนนี่แหละ พาหะนำโรคนะคะ เวลาจับหมูเหมือนกัน เรามีคลิปจับหมูให้ดูแล้วเนาะ เอาออกมาไว้ข้างหน้าเลยค่ะ เวลาขายลำบากนิดนึง แต่แบบเพื่อความปลอดภัยของฟาร์มเรานะคะ ช่วงนี้น่ากลัวมากนะ คนที่เคยโดนแล้วจะรู้นะคะ แต่คนที่ ยังไม่เคยอย่างเราเงี้ย เรากลัวนะคะ เราก็ทำทุกวิถีทางค่ะ ปกติก็ไม่ได้ทำแบบนี้หรอก แต่แบบหลังๆมาช่วงหลังๆเราทำทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อความอยู่รอดของฟาร์มนะ ช่วงนี้ น้ำยาฆ่าเชื้อซื้อมาไว้เป็นแบบแกลลอนแกลลอนเลยค่ะ <laughs> เหมือนโรคจิต <laughs> จะเข้าไปในละฟาร์มแต่ละครั้ง เปลี่ยนเสื้อผ้าตลอดเลย เปลี่ยนรองเท้าบูทด้วยนะคะ รองเท้าบูทมี5คู่อ่ะ ใช้ทุกคู่เลย <laughs> ใครหมูไม่เยอะก็ควรใช้ตะข่ายสีเขียวล้อมด้วยนะ แต่เราหมูเราเยอะนะคะ เราใช้วิธีแบบ กำจัดแหล่งแมลงวัน กำจัดหนูแบบนั้นนะคะ แบบนี้นะ ของเราไม่มีตาข่ายเขียวแบบคุมกันแมลงวันนะ แต่เราใช้แบบกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์อะไรแบบนี้นะคะ ฉีดพ่นยาตลอดเลยนะ ที่ฟาร์มของเรา ช่วงนี้จะใช้สารเคมีเยอะหน่อย <laughs> มันจำเป็นอ่ะเนาะ นี่ ช่วงนี้ฟาร์มของเรายังปลอดภัยดีอยู่นะคะ ยังขายลูกหมูเหมือนเดิม <laughs> ขายหมูขุนออกเหมือนเดิมค่ะ เป็นปกตินะ ยังไม่มีข่าวคราว ถ้ามีข่าวคราวอะไร เดี๋ยวจะส่งข่าวให้รู้เลยนะคะ
ช่วงนี้แต่ละฟาร์มก็เฝ้าระวังสูงสุดนะคะ เรื่องโรคระบาดเนาะ ตัวใครตัวมันนะคะ หาทางรอดเอาเองเด้อ <laughs> โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องคำภูเงินฟาร์ม Channel บนช่อง YouTube และคำภูเงินฟาร์มเพจบน Facebook ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ